สวัสดีครับจากร้านช่างหน่อยชุมแพนะครับ สำหรับวันนี้จะมา สรุปอาการเสียของตัว T2T ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นงานส่งกลับมาจากร้านนะครับ ลูกค้าเรียกกลับคืนมา ก็อาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับ หลังจากเช็คก็จะมี จุดเสียอยู่หลายจุดอยู่นะครับ นี่อุปกรณ์ที่เสียนะครับ อาการแรกก็คือแผ่น PCB ไหม้นะครับ ผมต่อลายวงจรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาจุดที่มันไหม้ออกไปนะครับ เราต้องขูดออกให้หมดนะครับ จากนั้นก็ ทำการจ่ายไฟเข้าไปเพื่อดูอาการจริงนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัว ฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ขาดก็คือถ้าฟิวส์ขาดก็คือต้องมี อุปกรณ์ส่วน Input ช็อตอยู่ก็เจอว่า ตัว PFC FET นะครับช็อตนะครับ PFC ช็อต พอเปลี่ยน ถอด PFC ออกมาก็เช็คไฟเลี้ยงไม่ทำงานอีก จุดไฟเลี้ยงไม่ทำงานก็เป็นที่ หลายตัวครับหนึ่งก็คือตัวนี้ช็อต turn ตัวที่2ก็คือตัว ไหนล่ะตัว IC regulate เสีย นะครับ ไฟออกเกิน นะครับ พอซ่อมชุด ไฟเลี้ยงเสร็จ ก็จะเจอว่า อะไรอีก ชุด รีเลย์ไม่ on ก็คือตัวคอยรีเลย์นี้ จะมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กครับ เสียนะครับ พอเช็ครีเลย์ on แล้วก็จะเจอ ตัวนี้ระเบิดนะครับ ตัว FET ตัวนี้ระเบิดแล้วก็ ตัว ICPFC เสียนะครับ ก็ควันขึ้นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนออกหมดเลยนะครับ ก็จุดเสียก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้จะมาดูวิธีการทดสอบนะครับ ผมก็ทำการวัดสัญญาณ PFC 1 2 เพราะว่าตัวนี้ใช้ PFC 2 ตัว จะวัดได้ยังไงเราก็ต้องจ่ายโดยหาไดโอดมาตัวหนึ่งก่อน ต่อเข้าไปนะครับ วัด สัญญาณ gate drive แล้วก็ gate drive ของชุด FET ที่จะจ่ายให้กับพัดลมนะครับ เอาเลยนะครับ ก็เริ่มต้นก็ เพื่อไม่เสียเวลาก็ เหมือนเดิมนะครับ วิธีการเช็คเบื้องต้นก็ จ่ายไฟโดยผ่านชุดหลอดไฟดูก่อนนะครับ ในกรณีนี้แรงดันจะ ขึ้นมาประมาณ 250-60 โวลต์ นะครับ จะไม่ถึง 315 นะครับ เพราะว่ามันมีหลอดไฟถ่วงอยู่ แต่เราจะเห็นสัญญาณของ PFC ว่าบูตหรือไม่บูตนะครับ แต่ว่าชุดพัดลมนี้ยังไม่ทำงานนะครับ นะครับ ปึ๊บนะครับสัญญาณ PFC จะต้องออกนะครับนี่สัญญาณ PFC ออกแล้ว ความถี่ประมาณ 69-70 กิโลเฮิรตซ์นะครับ PFC ออกเสร็จนะครับ แต่ว่าพัดลมยังไม่ทำงาน เราต้อง จ่ายตรงนะครับจ่ายตรงไฟก็จะขึ้นสูงกว่านี้ประมาณ 315-20 โวลต์ ต่อตรงนะครับ แล้ว ชุดพัดลมก็จะเริ่มทำงานนะครับ นี่คือ ลักษณะปกตินะครับ อันนี้คือไฟจาก ที่เราต่อตรงเข้าไปนะครับ ยังไม่ได้มีการบูตนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ ใส่อุปกรณ์ นะครับ พวก ที่เสียนะให้หมดนะครับ หลักๆก็จะเหลือแค่ชุด MOSFET นะครับ ก็เรามาดูว่าจะทำงานได้หรือไม่นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านใดซ่อมรุ่นนี้อยู่ก็ตรวจเช็คประมาณนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณที่เข้ามารับชม จนจบนะครับสวัสดีครับ